สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มามื้อนี้ยายติ๋วจะมาก้อยบักม่วงสู่กินจ้า ก้อยแบบง่ายๆนี่ยายติ๋วฟักไว้ละมะม่วงหนึ่งลูกนะคะ เปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ ยายติ๋วก้อยแบบง่ายๆเลยเด้อค่ะเด้อ อืม หอมซอยจ้ะ เอาลงเลย หอมซอยคุเลคุเลใส่เลย อืม ยายจะขอเอาในมันไว้นี่เนาะค่ะเนาะ ใส่จานไว้ ใส่หอมซอยเด้อค่ะเด้อ ข้าวคั่วจ้ะ มาเด้อมาเด้อ มากินน้ำยายเด้อ ไปกะไดอยากกินส้ม เลือดจะไปลมจะมา จ้ะ ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆหอมๆเลยนะคะ นี่จ้ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ มื้อนี้รีวิวปลาร้าบ่ได้เด้อจ้ะ ปลาร้าหมดเลยหมดหดกินจ้า อืม พริกป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ พริกป่นหนึ่งช้อนชา พูนพูน มันถึงจะเผ็ด น้ำปลา เพราะว่าปลาร้าเบิดจ้ะ <laughs> ปลาร้าหมดจ้ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ โอ้ น้ำลายไหล ไหลตามเลยจ้า น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่ามันมีนะยายติ๋วก็เลยบ่ใส่ เพราะว่าเวลาไม่มีพริก มาคุเลคุเลค่ะ คุเลคุเล มา ต้องสอมคูพี่น้อง คุเลคุเล โอ้ย น้ำลายไหลค่ะ สีบักพริก สีพริก อ่อน อืม เพิ่มอีก ช้อนครึ่งนะคะ เพราะไม่มีรสชาติเลย เท่ากับช้อนสอง สองช้อนครึ่งจ้ะ บักมะ บักกันม่วงกับหน่วยบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่สองลูกนี่ ลูกสาวซื้อมาให้เนาะ ห้าสิบบาทค่ะ อืม พี่น้องจ๋า ได้รสได้ชาติพอดีเลย ยายก็จะเอาในมันใส่นี่ละไว้ มาใส่จานพี่น้องก็สิเห็น ใส่ถ้วยพี่น้องบ่เห็น อืม อืม เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นไหมคะ ไม่เห็นเอาลงข้างล่างนะคะ แล้วก็ยืม ยืมอันนี้มาใส่มาจ้ามา เป็นยังไงคะ สีสดใสไหมคะ <laughs> มา ก้อยแบบง่ายๆจ้ะ จะก้อยก็ได้จะย่ำก็ได้เด้อค่ะเด้อ สีสดใส เอาแบบง่ายๆลูกทุ่งลูกทุ่งเด้อค่ะเด้อ อืม พี่น้องจ๋า มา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 กินน้ำยาย อืม คือบักม่วงน้ำดอกไม้นี่แหละค่ะ ส้มจี๊ดคือกันเลย แต่ก็แซ่บแซ่บจ้ะ ขนาดตรวจ ตรวจไอ้นั่นมื้อเช้านี่ขีดเดียวเด้อค่ะ บ่ท้องค่ะ แต่หักอยาก <laughs> มาค่ะมา อืม อืม ในมันน่ะ บักไง โอ้มาเล่มอยู่ถ้วยพี่อีกเด้อย่านบ่อิ่ม พี่น้องจ๋า มามามา อืม หอมข้าวคั่ว หอมหัวหอม ขาดแตะกินปลาร้า สม ยายติ๋วว่ามีคนน้ำลายไหลน้ำยายนี่นี่ แล้วก็ต้องมีคนลุกไปเฮ็ด มากินคือยาย ถึงจะบ่กินคือยายก็ต้องมาจิ้มเกลือจิ้ม <laughs> มามา อืม อืม <laughs> เรื่องสมบ่ทอไผเด้อค่ะ อ้าย พี่น้องจ๋า เทิงส้มเทิงเผ็ด หวานออกปลาแรมจ้ะ เรื่องเผ็ดนี่บ่ต้องห่วง เพราะว่าพริกยายขั่วเอา ว้าว คลิปนี้ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดน้ำลายไหลน้ำฮันเดวันละตัวมีคนลุกไปเฮ็ดมากินน้ำ <laughs> รู้นะว่าเป็นใคร <laughs> แม่หวานสุดสวย <laughs> มาค่ะมา อืม ให้โป้ทุกคำ อ่า พี่น้อง เมืองตายายติ๋ว แห้งกินแห้งสม มึงเหือ ทั้งสมทั้งเผ็ด หน่วยหนึ่งเด้อค่ะดิ สิเบิดบ่มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าจะเบิดจะเบิดบ่ลุ้นกัน อืม ยายติ๋วอยากให้พี่พี่น้องฮู้ว่าแม่ติ๋วมักกินส้มส่ำใด ก็สิบกว่านาทีแล้วก็ ทนเมืองเอาเด้อค่ะเด้อท่านผู้อยากเมืองจบ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจ ยายติ๋วก็ใส่คำใหญ่ๆจ้ะ เพราะว่าอยากให้เบิดเร็วให้มันทันเวลา ความแซ่บเบรกบ่อยู่ ผู้ใดนอฟักจอกๆอยู่หั่น
กระเป๋านักเรียนหนู
บ่ทันจบคลิปนี่ได้กินหั่นน่ะ แม่นบ่แม่หวานมาเด้อ ฝากช่องแม่หวานกินง่ายกับ ช่องบ้านสวนเอลิโอด้วยนะคะ มาค่ะมาย่าแม็กมากินด้วยกันค่ะมาเบิดสุขุสุขคนน้องซากุระ ก็มานะคะใครที่เข้ามาชมมากินกับยายติ๋วทุกคนค่ะอร่อยอร่อยนะคะ คำโอโอเลยค่ะคำโอโอ อืม ส้มคือน้ำดอกไม้เลยจ้ะ มึงยายติ๋วใส่จะเปรี้ยวบ่เปรี้ยวยายติ๋วใส่น้ำปลาสองช้อนครึ่งค่ะ ลูกหนึ่ง แต่ว่ายายติ๋วจะแข้งให้มันไหลลงเท่านั้นไว้ อืม แซ่บๆ อืม เหลืออีกสองคำจ้ะพี่น้องจ้า มาลุ้นกันให้จบ ว่ายายติ๋วจะเบิดบ่ เฮ็ด อืม เบิดอีหลี อ้ายส้ม ส้มแซ่บเด้อค่ะเด้อ อันนี้ของมักเด้อบ่ได้กินทรมานเจ้าของเด้อ มัก รสนี่ คือแซ่บละบ่ซั้นบ่เบิดจ้ะ นี่คำสุดท้ายแต่ก็เหลือหน่อยนึงสิเล่มอยู่โอะๆเลยจ้ะ อืม เบิดค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ แซ่บอิ่มพอดีจ้ะ บ๊ายบาย เลิฟๆจ้า ที่เขามากินบักม่วงน้ำยายจ้า